สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์เปิดอีก วงจรปิดบ่อนตู้ห่าว ลั่นถ้าไม่ได้ผบชน.คนใหม่ จะแฉไปจนถึงวันเลือกตั้งเลย 31 ธันวาคม นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตเจ้าของสถานบันเทิงชื่อดัง และอดีตนักการเมืองโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า ไม่มีบ่อนในกรุงเทพใช่หรือไม่ ภาพภายในบ่อน 1 ใน 4 ภายใต้เครือข่ายจีนเทาของนายตู้ห่าว มีเงินไทยกองเต็มเคาน์เตอร์แลกชิป กล้องระบุวันที่ 19 ตุลาคม ก่อนเกิดเหตุที่จินหลิง เพียง1อาทิตย์ นายตู้ห่าวและหลานชายตัวแสบคนเดิมกำลังเดินตรวจงานเข้าออกภายในห้องเก็บแลกเงิน ในความรับผิดชอบของผบชน.เจ้าเดิมที่ทำท่าทางบุกบ่อนจินหลิง จะอวดผลงานแรกเข้าตำแหน่ง แต่ดันเจอแผนซ้อนแผนโดนวางงานไม่ได้เจอบ่อน แต่ไปเจอหนักกว่ามาก คือยาเสพติดของเครือข่ายจีนเทาที่ทำมานาน เลยทำตัวไม่ถูก ทำคดีไม่เป็น เป๋ไปเป๋มา ลูกน้องคนสนิทก็ดันหิวเงิน เรียกรับเงินจีนเทา แลกรถหรูกลางสน.ยานาวา เข้าไปอีกเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ไหนๆแฉเรื่องจีนเทามาตั้งแต่กรกฎาคม จนคืนประทัดแตก 26 ตุลาคม ที่จินหลิงขอแฉฉลองวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ไปเลยก็แล้วกัน ยอมเป็นพลเมืองดีเฝ้ากรุงเทพเมืองหลวงให้พี่น้องไปเที่ยว หลังปีใหม่ก็ต้องเจอผมแฉอีก ยันถึงเลือกตั้ง และจะถล่มคะแนนเสียงกรุงเทพให้เห็นว่าใครทำอะไรไว้จนกว่าจะหาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนใหม่ที่ทำงานเป็นมาปกป้องกรุงเทพได้ วันนี้ส่งท้ายปีเก่า เตรียมฉลองรับตำแหน่งปีใหม่ได้เลย ความคืบหน้าล่าสุด 2 ประธานฟันธง ประยุทธ์ยุบสภาแน่ พรเพชรยันไม่มีใครชักใยรับสวมีสัมพันธ์ที่ดีกับ2ป.31 ธันวาคม 2565 ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกระแสข่าวยุบสภาว่าเชื่อว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นหลังจาก 28 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมสภาก็เป็นได้ดังนั้น สภาชุดนี้จึงอาจจะอยู่ทำงานครบ 8 สมัยประชุมแต่จะไม่ครบเทอมในวันที่ 23 มีนาคม 2566 การยุบสภาอาจเกิดก่อนเพียงสัปดาห์เดียวดังนั้นหากในช่วง 180 วันไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็จะล้างหมด เมื่อถามถึงการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองหลังปีใหม่ นายชวนกล่าวว่าขณะนี้ยังประเมินไม่ได้ต้องรอดูทิศทางและความพร้อมของแต่ละพรรคการเมืองอีกครั้งขณะนี้มีความชัดเจนเฉพาะใครอยู่ที่ไหนเท่านั้น ด้านนายพรเพชรวิชิตชลชัยให้สัมภาษณ์ถึงการเมืองหลังปีใหม่ว่า เป็นการเมืองที่เป็นไปตามระบบที่สภาอยู่ตามวาระ อาจยุบสภาก่อนนิดหน่อยแต่เป็นการเมืองที่ใช้ระบบรัฐสภาและหลักนิติรัฐเป็นที่น่าพอใจ ไม่ใช่ว่า เลือกตั้ง1ปียุบสภาอย่างนี้ไม่ได้ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็แก้ไปตามระบบหรือจะแก้กฎหมายก็แก้ไป จะเห็นได้ว่ากฎหมายที่ผ่านไปนั้นผ่านไปได้ดีถ้าเทียบกับที่ผ่านมาต้องพูดว่าดีมาก แต่หากพูดถึงความพึงพอใจก็ถือว่าดีพอสมควร ได้ขนาดนี้ก็เยี่ยมแล้ว ที่แล้วมาน่ะเคยติดตามการพิจารณาร่างกฎหมายมาโดยตลอดที่ผ่านมาเดี๋ยวก็ยุบสภาเดี๋ยวก็เกิดการปฏิวัติแล้วแต่เดี๋ยวนี้ เป็นอย่างนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วเมื่อขอให้ยืนยันความเป็นอิสระของสวไม่มีใครสั่งการได้ตลอดการทำงานโดยเฉพาะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนายพรเพชรกล่าวว่ายืนยันได้ว่าตนอิสระไม่เคยสั่งการใครและตนนั้นก็ไม่พอใจที่นั่งเป็นประธานการประชุมร่วมรัฐสภาอยู่4ชั่วโมงลุกไปปัสสาวะก็หาว่าไปรับโทรศัพท์เมื่อถามย้ำว่าตลอดเวลาทำหน้าที่ประธานวุฒิสภารัฐบาลขอความร่วมมืออะไรมาบ้างนายพรเพชรกล่าวว่าไม่มีอาจจะไม่ใช่เป็นการสั่งแต่เมื่อกฎหมายเข้ามาแล้วรัฐบาลก็จะสอบถามว่า จะเข้าเมื่อไหร่เร่งหน่อยได้หรือไม่แค่นี้แต่การให้สวลงมติอย่างไรมีอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของรัฐธรรมนูญแต่เขาน่ะไม่ได้มาบอกตนตนใช้วิจารณญาณเอาเองเมื่อถามว่าทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเคยต่อสายหาหรือไม่นายพรเพชรกล่าวว่าต่อสายไม่ค่อยมีคุยเรื่องอื่นคุยธรรมดาแต่พลเอกประวิตรท่านไม่คุยด้วยส่วนที่ตอนนี้มีการแบ่งฝ่ายสวเป็นของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนั้นเรื่องนี้มีคนประทับตาให้ตนไม่ทราบแต่เขามีสิทธิ์ที่จะคิดเช่นนั้น เพราะสวหลายท่านนั้นก็เคารพนับถือพลเอกประวิตรมาตลอด นายพรเพชรกล่าวต่ออีกว่า อีกด้านหนึ่งก็ทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์มาตลอดก็มีสิทธิ์คิดว่าเขาจะต้องช่วยกันและมีใจต่อกันเป็นเรื่องธรรมดารวมถึงคิดว่ามีคนสนับสนุนทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอย่างไรก็ตามตามรัฐธรรมนูญสวต้องวางตัวเป็นกลางสำหรับตนนั้น วางตัวเป็นกลางอยู่แล้วแต่ใครจะคิดอย่างไรก็คิดได้ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุไม่หวั่น ฝ่ายค้าน ยื่นถลกรัฐบาล เพื่อไทยจัดขุนพลขยี้ซ้ำ แผลทุจริต นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงขั้นตอนภายหลังที่ฝ่ายค้านยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ว่ากระบวนการหลังจากนี้ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรจะตรวจสอบรายชื่อที่ฝ่ายค้านรวบรวมมาว่าถูกต้องและครบตามขั้นตอนตามกฎหมายหรือไม่จากนั้นจะแจ้งมายังรัฐบาลว่าจะพร้อมเมื่อใดซึ่งคณะรัฐมนตรีจะต้องรอการประชุมครม.วันที่ 3 มกราคม 2566 ก่อนแต่ก็ยังไม่ทราบว่า วันที่ 3 มกราคมทางสภาจะส่งมติมาได้หรือไม่เพราะช่วงปีใหม่อาจจะยังตรวจสอบไม่เสร็จ แต่ถ้าพร้อมแล้วครม.จะตอบกลับไปว่าพร้อมช่วงเวลาใด เมื่อถามว่าช่วงปลายรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลนั้นมีสิทธิ์ทำสภาล่มเพื่อเอาคืนฝ่ายค้านได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าทำได้ทุกวันทุกเวลาอยู่แล้วพิจารณากฎหมายพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่การอภิปรายในครั้งนี้ไม่มีการลงมติและที่สำคัญไม่มีผลต่อตำแหน่งใดๆ ต่อผู้ถูกอภิปรายทั้งนี้การอภิปรายได้ต้องครบองค์ประชุมเสียก่อนส่วนแนวโน้มสภาจะล่มหรือไม่นั้นไม่ทราบแต่เชื่อว่าการอภิปรายแบบทั่วไปแบบไม่ลงมตินี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลจะได้ชี้แจงเรื่องต่างๆที่ฝ่ายค้านและประชาชนไม่เข้าใจให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน นายสมคิดเชื้อคงสส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านวงเล็บวิปฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่า พรรคฝ่ายค้านจะเน้นไปที่จุดบกพร่องของรัฐบาลเช่นเดิม โดยเตรียมข้อมูลอภิปรายพร้อมเสนอแนะว่าควรทำอย่างไรซึ่ง2 ครั้งที่ผ่านมาได้รับการยอมรับจากประชาชนในระดับหนึ่งเพราะจุดบกพร่องของรัฐบาลนั้นมีมากมายแต่ไปตรงไหนก็เจอการอภิปรายจะออกมาอย่างไรพี่น้องประชาชนจะเป็นผู้พิจารณาและตัดสินเอง ในความหงุดหงิดของพลเอกประยุทธ์มากด้วยเงื่อนปม บทวิเคราะห์การเมืองความหงุดหงิดจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันก่อรูปขึ้นอย่างต่อเนื่องได้กลายเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบ ไม่ว่าจะจากพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าจะจากพรรคภูมิใจไทยรูปธรรมแห่งความหงุดหงิดแรกนั้น ระบุได้เลยว่ามาจากการตั้งฉายาของคณะผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลเริ่มจากหน้ากากคนดีถึงแปดเปื้อน รูปธรรมนี้ตรงไปตรงมาไม่ว่าจะมองจากด้านของนักข่าวไม่ว่าจะมองจากด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะเป็นประเพณีแต่ก็เป็นประเพณีแบบบ้าๆบอๆภาพจากทำเนียบรัฐบาลอาจจะมากด้วยความร้อนแรงแต่เมื่อจบจากการประชุมสภากลาโหมก็สัมผัสได้ในรอยยิ้ม แต่แล้ววันรุ่งขึ้นความหงุดหงิดก็มาเยือนสำหรับคนที่เป็นแฟนอนุแฟนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างชนิดเกาะขอบเวทีไม่ยากเลยที่จะสาวไปยังรากฐานร่องรอยก็คือการระบุถึงคดีในต่างแดน ความเคยชินอาจก่อให้เกิดการโยงไปยังบรรดาคนหนีคดีไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ที่เห็นอยู่ตามตาย่อมเป็นบอสกระทิงแดง กระนั้นเรื่องของบอสกระทิงแดงนั้นก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต่างไปจากเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นก็คือไม่มีอะไรคืบหน้าเป็นชิ้นเป็นอันหากไม่นำเอาเรื่องที่ นายพลตำรวจที่เกาะติดคดีโรฮิงญา ซึ่งหลบหนีไปอยู่ออสเตรเลียและได้เป็นผู้ลี้ภัยก็คงไม่ได้ฉุกคิด พลตำรวจตรีปวีณ ต่างจากการที่ทำให้เกิดอาการหัวร้อนใครที่ติดตามคดีความอันเกิดขึ้นในสังคมไทยก็จะมองเห็นถึงความมากด้วยสีสันของคดีที่ พลตำรวจตรีปวีณเข้าไปเกี่ยวข้อง ยอกย้อนซ่อนเงื่อนมากด้วยผลประโยชน์ หากประเมินว่าเส้นทางของตู้ห่าว อันมาพร้อมกับธุรกิจสีเทามากด้วยเครือข่ายและความสัมพันธ์อย่างโลดโผนคดีโรฮิงญาเปิดโปงอะไรหลายๆอย่างลำพังเพียงพลตำรวจตรีปวีณให้สัมภาษณ์กระทั่งกลายเป็นข้อมูลในมือของรังสิมันต์โรมก็เพลิดเพลินพรรณรายอย่างยิ่งอยู่แล้วแต่นี่มีการยืนยันจะเขียนออกมาเป็นหนังสือ นี่เป็นเรื่องอันเกิดขึ้นในยุคก่อนและหลังการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 อันทำให้ฉายาแปดเปื้อนกลายเป็นอีกหนึ่งสีสัน การกระตุกต่อมแห่งความหงุดหงิดโดยอัตโนมัติการเมืองในห้วงแห่งการเปลี่ยนแปลงผ่านระหว่างปี 2565 กับปีใหม่ 2566 จึงเป็นการเมืองซึ่งทวีความร้อนแรงอย่างยิ่งยวด เป็นอีก 3 เดือนก่อนการเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งอันไม่เพียงชี้ชะตาในทางการเมืองหากแต่สัมพันธ์กับชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแนบแน่นเวลาของหน้ากากคนดีอาจมาถึงแล้ว